วิธีเช็คว่ามีคนมาแอบเข้าบัญชี Google ของเราหรือไม่ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆทำตามนี้เลย ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่ Play Store เข้ามาแล้วนะครับให้กดไอคอนทางด้านขวาบน เสร็จแล้วกดเลือกเมนูจัดการบัญชี Google หน้าต่อไปนะครับให้เพื่อนๆมาเลื่อนแถบตรงนี้นะครับ จนเจอกับเมนูความปลอดภัย เมื่อเจอแล้วให้กดเข้าไปเลยครับ ในหน้าความปลอดภัยนะครับ ให้ทำการเลื่อนหน้าจอลงมานะครับ จนเจออุปกรณ์ของคุณ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่เคยเข้าสู่ระบบ และยังคงเข้าสู่ระบบบัญชี Google ของเราอยู่เนาะให้เพื่อนๆนะครับ มากดจัดการอุปกรณ์ทั้งหมดตรงนี้เลย ในหน้านี้นะครับมันจะบอกอุปกรณ์ที่เข้าสู่ระบบบัญชี Google ของเราอยู่ ถ้ามีอุปกรณ์ไหนนะครับที่ต้องสงสัยเพื่อนๆนะครับ สามารถกดเข้าไปดูข้อมูลได้เลยนะครับ จากตัวอย่างนะครับเป็นอุปกรณ์นี้ละกัน ให้กดเข้าไปนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีข้อมูลอย่างละเอียดบอกให้เรานะครับว่าอุปกรณ์เครื่องนี้เป็นมือถือ คอมพิวเตอร์แท็บเล็ตทีวีหรืออุปกรณ์ไหนที่เข้าสู่ระบบบัญชี Google ของเราอยู่ และจะบอกรุ่นของอุปกรณ์ที่เข้าสู่ระบบ จากตัวอย่างนะครับเป็นมือถือรุ่นOnePlus 7T และเข้าสู่ระบบประเทศอะไร วันที่เท่าไหร่ที่เข้าสู่ระบบล่าสุด และอยู่ในระบบปฏิบัติการอะไร จากตัวอย่างเนาะก็จะเป็น Android แบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเช็คได้เลยว่าเป็นอุปกรณ์ที่เพื่อนๆเคยเข้าสู่ระบบ หรือว่ากำลังเข้าสู่ระบบอยู่หรือไม่ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าไม่ใช่ หรือว่าเป็นอุปกรณ์ที่เราเคยเข้าสู่ระบบมานานแล้ว และไม่ได้ใช้งานอุปกรณ์นั้นแล้ว แนะนำให้เพื่อนๆนะครับกดเข้ามาจนถึงหน้านี้ และกดออกจากระบบจากหน้านี้ได้เลย ถ้าออกจากระบบแล้วนะครับ ก็ลองไปตรวจเช็คหน้าก่อนหน้านี้เนาะ ว่ามีอุปกรณ์อื่นที่มาแอบเข้าสู่ระบบบัญชี Google ของเราหรือไม่ ก็ไล่เช็คกันได้เลยนะครับ และในกรณีที่เพื่อนๆนะครับมีอีเมล หรือว่ามีบัญชี Google มากกว่า 1 บัญชี ให้เข้ามาที่หน้านี้แหละครับ จากนั้นนะครับให้กดไอคอนทางด้านบนขวา เสร็จแล้วก็เลือกไปที่บัญชี Google อื่น เมื่อเลือกมาแล้วนะครับ ก็ลองตรวจเช็คอีกทีนะว่าบัญชี Google อื่น ที่เราได้เลือกไว้นั้น มีคนมาแอบเข้าบัญชี Google ของเราหรือไม่ ถ้ามีนะครับแนะนำให้เพื่อนๆกดออกจากระบบจากหน้านี้ได้เลยเพื่อนๆนะครับลองใช้วิธีนี้ไปเช็คความปลอดภัยในมือถือของเพื่อนๆกันได้เลยนะครับ วิธีนี้จะเป็นวิธีการเช็คเบื้องต้นเท่านั้น ก็จะเพิ่มความปลอดภัยได้ในระดับหนึ่งเนาะถ้าเพื่อนๆนะครับกังวลจริงๆว่าอาจจะมีคนนะครับมาแอบเข้าใช้งานบัญชี Google รวมไปถึงเข้าใช้งาน และเข้าถึงข้อมูลบางส่วนของเราได้นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับไปเปลี่ยนรหัสผ่าน Google ให้เรียบร้อยนะครับ จะได้เพิ่มความปลอดภัยให้มากขึ้นเนาะทั้งนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถทำตามคำแนะนำในเรื่องความปลอดภัยของบัญชี Google เบื้องต้นกันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยืนยันตัวตน 2 ชั้น การเพิ่มอีเมลสำรองในบัญชี Google ก็สามารถทำตามคำแนะนำได้เลย เพื่อข้อมูลของเราจะได้ปลอดภัยเนาะโอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ